ไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของมื้อนี้ค่ะ
ครับผม
หอการค้าจังหวัดขอนแก่นจัดงาน KKCC Dinner Talk สองพันยี่สิบสาม เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างภาครัฐภาคเอกชน และผู้ประกอบการในด้านธุรกิจ เพื่อขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ที่โรงแรมโคสาจังหวัดขอนแก่นนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานจัดงาน KKCC Dinner Talk สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหอการค้าจังหวัดขอนแก่นจัดขึ้น เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างภาครัฐภาคเอกชน ผู้ประกอบการในด้านธุรกิจค่ะ รวมถึงสื่อถึงบทบาทกิจกรรม ผลงาน และแผนงานของการค้า หอการค้าจังหวัดขอนแก่น นายชาญณรงค์บุริตระกูล ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นบอกว่า การจัดกิจกรรมเทื่อนี้ค่ะ เป็นการสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา พัฒนาจังหวัดขอนแก่นไปสู่ระดับภาค กิจกรรมในงานนะคะ มีการปาฐกถาพิเศษ เรื่องระเบียงเศรษฐกิจอีสาน ประตูสู่อนาคต โดยผู้อำนวยการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจ และสังคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการบรรยายพิเศษ โดยเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ในหัวข้อเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ และการเพิ่มประสิทธิภาพ ซี เอส อาร์ เพื่อความยั่งยืนและการบรรยาย เรื่อง ดี ซี จี นวัตกรรม และบทบาทใหม่ของเศรษฐกิจอีสาน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการค่ะ เข้าถึงการเชื่อมโยงการค้าการลงทุน ยกระดับสู่การค้าในระดับสากลต่อไปค่ะ